สวัสดีค่ะพี่น้องทั้งหลายมื้อนี้ก็ติมาเฮ็ดเมนูอีสังทางยาวค่ะปกติมันจะกินหมักแก้งมื้อนี้ค่ะเนาะมันจะกินกำเลียวค่ะแกงขมแกงสังก็มันเจอเพราะว่ามันมีรสชาติขมแล้วก็กินมันก็บ่เจือค่ะเนาะแต่วันนี้เฮาติมาเฮ็ดเมนูโคใส่หมูสับค่ะเปิ้นว่าหวานว่าหวานนะคะเนาะมาเฮามาเตรียมเครื่องกันค่ะเครื่องมันก็อยากมีสังน้ำมีหมูสับแล้วก็มีพริกแห้งซ้ำหวยแล้วก็หัวหอมตำใส่หมักพริกลิบค่ะแล้วก็มีผักห้าค่ะเนาะแล้วก็เอาหมักแก้งขมนี่มาตำค่ะมันก็ติปลาดปลาทูอีกหนึ่งก็เอาเกลือน้ำพองใส่ลงไปตำจ้อมค่ะเนาะเพราะว่ามันตีหมื่นปักคิดปักคอยตอกมาตีค่ะนี่ก็ตำหมักแก้งขมค่ะตำให้มันปอเลยตีได้ตังกับปอยค่ะอย่าไปตำอ่อนป้อนค่ะหมักแก้งขมนี่เปิดมามีประโยชน์แล้วก็มีสรรพคุณนำกันค่ะลองไปอ่านกันด้วยค่ะเนาะ ตามมือมันตาแตกมันจะอีกก่อปอยอค่ะเนาะแล้วก็เอามอมาตั้งค่ะ ก็ไพ่สนใจค่ะไลหมอกระทะเหล็กโบราณเหมือนอีกก่อกดสั่งติดตะกร้าไรค่ะเนาะราคาแป้งแถมปากจ้อมค่ะ เปิดแก๊สรอน้ำแห้งเอาน้ำมันใส่ พอน้ำมันของเขาพอเดี๋ยวก็เอาพริกหอมที่เขาตำไว้ที่เขาเตรียมไว้นั่นเอามาโคมันพอหอมหอมทอดค่ะ พอพริกเกลือเขาหอมทอดเดียวก็เอาเนื้อหมูสับที่เขาล่างให้ก็โหดน้ำไปยัดๆเนี่ยเอามาใส่ในหม้อค่ะเนาะแล้วก็เอามาโคหมูคือมันพอทอดไปค่ะ พอเขาโคหมูอะไรตีเยาก็เอามาแกงขมที่เขาตำไว้นั่นเอามาใส่ล้อในหมูสับค่ะแล้วก็โคกะโคมาคนกะคนมาคือมันพอสุกนั่นค่ะเนาะ กำนี้เขาก็ตีเอาน้ำมันหอยมาใส่ค่ะปือคือมันหอมแล้วก็เจมค่ะเนาะเกลือหน้าพองนี่เขาใส่ไปในหมักแกงเนาะค่ะเพราะว่าเขาจิ้มตัวเยามันย้ำเจี๊ยบอีกก็เขาก็เอาเกลือหน้าพองมาใส่ทางก่อนไรค่ะขั้นตอนสุดท้ายก็เอาผักข่านี่มาใส่ค่ะเนาะผักข่าค่ะ ผักข่านี่ก็มันที่มีกลิ่นศูนย์อีกหนึ่งค่ะเนาะ เมนูหมักแกงขมโคใส่ผักข่าโคใส่หมูสับนี่ก็มันเคยเฮ็ดกินสิบอกค่ะนี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะหันเปิดเฮ็ดอาหวานก็มาเฮ็ดตามตัวกันค่ะเนาะเหมือนปอกเฮ็ดเมนูอันเก่าอันเดิมก็รู้สึกว่าเบอร์เบอร์ค่ะเนาะก็มาเฮ็ดอันแปลกอันใหม่อีกหนึ่งค่ะอันในอาหวานก็เอามาเฮ็ดตามตัวกันค่ะเนาะหน้าตามันสำติลำปิดๆกับอีน้อยเนาะแต่ก็เป็นสร้างแต่ก็รสชาติมันหวานอร่อยดีค่ะลองมาเฮ็ดจ้ำตัวกันค่ะเนาะกับข้าวสวยก็หวานหวานกำเดียวค่ะรสชาติปานนี้ไรตีไรตังในเย้าค่ะเนาะ พอเจอคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเต็กไลค์เต็กแชร์ปันผ่องค่ะยินดีขอบคุณน้ำน้ำค่ะสวัสดีค่ะไม่สงค่ะใหม่ฮับสั่งของตุ้มเมียวเมียวค่ะบ่า Shopee Lazada TikTok แล้วก็ Facebook ต่างๆค่ะส่งรูปภาพแล้วก็ส่งลิงก์มาปั่นตุ้ยเลยค่ะเนาะติดต่อสอบถามมาเลยค่ะฮับส่งเจียงตุ้งตาเลอตาเคเลกค่ะบ่าติดไหนก็ส่งค่ะเนาะยินดีขอบคุณน้ำน้ำค่ะที่มาใจบริการของเฮาค่ะ